เอาละเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดลวกหยังก็แม่
สิลวกคันแท่หน้า
ลวกกันแท้หน้าเนาะลวกกินแซ่บๆแจ่วขมๆเนาะ
อืม จ้า
เฮ็ดกินนัวๆซื่อๆแล้วครับผม
เฮ็ดเวียกเหมือนมืดมืดเว้นก็กินข้าวแซ่บๆจักหน่อยก่อน
เอามาหั่นก่อนเนาะเป็น
จ้าลวก
เป็นคันนานี่คือเป็นเอ่อต้นขั้วของสามสิบกีบนี่เนาะ
จ้า
อ่าแต่ว่าความหนาความเหนียวโอ้ยสุดยอดเลยครับ
<laughs>
<laughs> สำหรับคนแขวหลายๆเด้อ
นี่
อืมต้องบอกไปก่อน ย่างก็แซ่บอยู่ครับแต่ว่าต้องเหมาะกับคนที่มีแขว
จุก็แซ่บได้นี่
เออคนฟันหลอเอ้ยคนแขวบ่ดีนึงแนะนำว่า
จ้า ห้าม <laughs> จ้า
บ่อยากให้กินปานใด เป็นเมนูที่ โหดเหี้ยมจักหน่อยสำหรับคนบ่มีแขวอืม
ยายนุ่งกินได้เมิดเพราะว่ายายนุ่งแขวเต็มปากอยู่
อ่า รุ่นนี้รุ่น อาหารอาย
<laughs> เป็นอาหารอายติ
อืมกินได้เบิดทุกอย่าง
กินได้เมิด
อ่าแล้วครับหั่นๆแล้วเราก็สิลวกเลยครับผมเฮ็ด
จ้า
เอ่อคันแม่นบ้านเราก็ตอนใหญ่เลยเนาะครับเราเฮ็ดกินจั่งนี้ก็เอาตอนที่น้อยๆจักหน่อย้
โอ้ ก็จังสี่แล ว ตอนนี้พ่อยำง่ายๆค่ะหน้า
โอ้ย บ้านเราตอนส่ำสองนิ้วนั่นตั่วเป๊ะๆอยู่
จ้า อยู่แล้ว
โดยเฉพาะ ตะหนอมบ้านโคกสง่าเนี่ยโอ้ยบ่ซะส่ำสามนิ้วนี่
<laughs>
ฮอดบ่ลวก อ่าแล้วครับหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะบัดเนาะ
จ้า
อืม เอาละครับน้ำก็เดือดแล้วครับผมน้ำนั่น
จ้า เติมรสจักหน่อยกัน
เอาเป็นน้ำซุปเนาะ
จ้าใส่รสดีจักหน่อยก่อนคนมักกินก็ใส่จ้ะคันคนบ่มักกินก็บ่ต้องใส่ได้จ้ะ
ใส่รสดีในอ่า เอาเป็น ตะไคร้กับใบมะกรูดครับผม น้ำเดือดนะครับเด้อ
เดือดเต็มที่จ้ะ
เดือดเต็มที่เขาใส่ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะยกขึ้นเลย คันสุกมากก็นั่นก็สิเหนียวเนาะ อันนี้คือเป็นคันนาเด้อครับเด้อคันนาลวกหมดนี่ฮะ
กันหน้า
จักมื้อนึง
ที่แรกว่าสิจุล่ะบัดนี้
อืมมันสิเหนียวโพด
คิดไปคิดมาเอ๊ะกันลวกก็สิอยากอันนึงเฮ็ดอันนึงอยากนึงเนาะก็เลยลวกจักหน่อย
อ่า จัก เดี๋ยวจักมื้อนึงเขาสิย่างคันนาให้สู่กินเนาะ
นี่จ้ะ
อืม
คันพ่อมันเหยียดจริงๆแล้วเฮาก็เอาเลยจ้ะ
เอาเลยครับคือ
จ้ะ
คันมันสุกมากกว่านี้มันสิเหนียว
จ้ะ
เห็นไหมครับผม สีสันมันก็สิเปลี่ยนไปนิดนึง
จ้ะ ซ้ำนี่กำลังกรอบๆดีจ้ะ
อ่าอ่ากำลังกรอบครับ
อย่าให้โดนคันโดนมันสิเหนียวจ้ะ อันนี้กำลังแซ่บ
เอ่อมีเดียมมีเดียมครับ
จ้ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวกินแซ่บๆกัน
เอาล่ะสำหรับกับข้าวของเราก็มี ก้อยลอยเลือดนะครับผม
ลอยเลือดแล้วมื้อนี้
ลอยเลือด แจ่วขมๆแล้วก็ คั้นหน้าลวก
แต่ว่าอยากกินต้ม
ลวกเนาะ
มามามากินข้าวตีมา
โอ้อาหารของโปรดมากมากมาก
อืม
ไหน อันนี้
โดดโดดใส่ได้เนาะ
โอ้
จะเขาเอิญหรือบ่เอิญ
จักละเนาะ
อืม
อืม รสชาติ
อันนี้แก้ว
มัน มันเสือหิวเด้เมื่อเมื่อสงกรานต์บ่ได้กิน
ไปบ้านบ่ได้กินติ
รสชาติ
เมียตำตะเกียวสู้กินติ
เออได้กิน เมียลวกแต่ว่าให้กินตัดกำลังมัน
<laughs> สมสมเพื่อน อุ้ยครับยังไง เป็นอาทิตย์เราบ่ได้กิน
ที่บ้านเขาเรียก อะไรน่ะผ้าจิ้น
ลวกคะน้าจิ้ม แจ่ว อืมครับ เคยกินบ่อยู่บ้าน
กินได้นี่
อันนี้บ่เคยมีติ
อืม
ที่แรกเขาว่าสิ ซอยจุล่ะ ตั้งก็อยากจิ้มน้ำก็เลยจิ้มก่อนมื้ออื่นนึงค่อยกินจุ มื้อนี้ร้อยเลือดจานบักไงกับเตียว กลับไร
โอ้นี่รสชาติเหมือนเหมือนกินที่บ้านเลยเนี่ย
อืม
ที่บ้านเคยเป็นอย่างนี้แหละ
ถ้าเลือดละลายเนี่ยป่ะ
อืม เป็นบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
แต่ร้อยเลือดกับ
มัน
ไส้เลือดแล้วเนาะ
เลือดต้องสด
อืม
สำคัญเลือดต้องสดต้องใหม่ตลอด เลือดเก่าเราบ่กล้ากินละ
อืม จับทีละสองตอนหลด
มันจะไปอ่ะ
แขวดี <laughs> ผู้เฒ่าแขวดีมันยายนุ่งนี่แหละ อืม มามามา
ไปไสอีกล่ะ
ไปเลยบอก
โอ้เพิ่นไปปิกโอ้เอาเอา เอ้ยเพิ่มพลัง
แซ่บแซ่บโดนๆจังได้กิน ว่าแต่กินของฝากมาจากบ้านกับบ่มีสำหรับต้มอึ่ง
ฝนบ่ตกเนาะหม้องใดก็ร้อนเบิด
อืม ห่างช่องว่าถ้ากินต้มอึ่งหอมบ่ได้กินซ้ำ
เออ ไผไผกลับมาจากบ้านมีแต่ผู้หน้าแหล่ๆวะ
<laughs> มันแดดเกิน
ร้อนหลาย เออ บัก
ไข่มดแดงก็บ่ได้กินย้อนซ้ำ
บักอันนี้ก็มาจากบ้านก็หน้าแหล่ขนาดบ้านอยู่นครปฐมนี่ก็ได้ บ่ได้ไปไสไปเลี้ยงหลานอย่างเดียวเมียบังคับเลี้ยงหลาน
<laughs> เนาะกินบางไง ชาจิ้น
จุกกันนะแซ่บๆกันนะ กินของยำใดบ่เคยว่าบ่แซ่บจักเทื่อ ม่วนเหมือนกันนะ กับแห้ง ปีกายผู้ใดไปบ้านสงกรานต์ก็ได้แต่ของฝากไปไข่มดแดงมาปีนี้บ่แดงจักอย่างเลยไป ต้องกินก้อยคือเก่าล่ะยายนง มามา
ซาจิน เหมือนซาจิน ที่บ้านเรียกซาจิน
สดสดเอา บ่แซ่บเรากินมื้อหรอวะ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ หลังจากไปพักผ่อนสงกรานต์เพิ่ม พลังมาแล้วเติม แบตเติมเบิดมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวมาทำงานครับผม
กันว่าสิไปหาไข่มดแดงมาสู่กินกับบ่หม่มก้อยยายนงคือเก่า
บ่มีหรอกครับผมหน้าแลหน้าดำกลับมาจากบ้านก็ได้
อืม
ผม บ่มีหยังมาฝากไปกันโอ้ยเนาะ
บ่ บ่ได้หยังมาฝากจักอย่างเลย
เอาละกินตามมีตามเกิดเฮาล่ะก้อยอย่างเดียว
อิหยังก็สู่ก้อยยายนงบ่ได้คือเก่า
ครับผมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ